คนมายืนข้างนอกเถอะลูก มันมาสูงเกินเป็นไปยืนบังเลยน่ะ
มาปัง
ดึงตัวนั้นออกไงน่ะยืนซ้อนกัน
ไว้หนามาทางนี้ไว้หนามาทางนี้ไว้หนามาทางกล้องพี่ สาม เทมไปเดิน เทมเห็นกวางไหม กวางนั่นไง น่ากลัว อะไรเอ่ย ไอเทมเดินไปนู่นไป ทำงานนะมันอื้อแตกแล้ว เนี่ย เทมเห็นปะเห็นปะ คุณอะเทมมันโหนนี่เทม เทมเดินไปตรงนี้ดิ เทม เทม เทมอีหยังนะลูก ตัวยังครับ จระเข้ จระเข้ ให้ขึ้นยืนดูสิเดินไปดูทางนั้น
ดูมันลอกคราบไว้นี่
นั่นงูป่ะ
มันคืองู
นี่เป็นจระเข้ว่ะ โอ้เห็นงูว่ะงูยักษ์ทั้งเถอะ ไหนครับ อุ้ยอยู่ในน้ำตัวนี้ลูกนะเห็นปะ งูตัวนี้ลูก หนูเห็นเปล่า
ไม่มีตา
งูอนาคอนดา
มันมีตา
นี่น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย ย่านย่านย่าน เต็มปะเต็มปะ เดินหน้าไป เดินไปครับ เต็มเดินไปครับ เดินไปเลยลูก เดินไปเลยครับ
เพื่อไทยน้ำแน่ลูกมีบ่มีเพชรอันนั้นบ่มีเพชรในคุ้มนั่นบ่ เพียในคุ้มนั่นบ่
เทม เทมเห็นมีปะ เห็นมีปะเห็นมีปะ เห็นหืม
มันกินอาหาร
กินอาหารครับ อ่ะเราไปเถอะ ไปเราเดินไป เดินมา เทมมา
ไปเบิ่งเจ๊ให้เบิดปะลูก
เห็นไหมเอ้ย ยังอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้อีก
ครับ เห็นไหม
มีมีมี ไปคุณคุณไปเห็นบ่เห็นบ่
โอเค โอ้ลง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  ไอเทมไปถ่ายรูปกับป้าอยู่เทม ถ่ายรูปกับป้าป่ะ ฮะ <laughs> ไปหลังป้าย น้องเทมมาเที่ยว
มันจะมาเที่ยวสวนสัตว์
สวนสัตว์ไหนครับที่ตัวอะไร
ว่าง
กวาง จะไปทางไหนครับ
ไปทางนี่
ทางนี้ครับเชี่ยสัตว์อยู่ทางนี้ครับไปมาทางนี้สัตว์อยู่ทางนี้มา
ไปครับไป
ไป let's go ไป อ่ะเดินตรงไปลูกเดินตรงไป เฮ้ยมา เออไปนู่นสัตว์ญี่ปุ่น
ไอ้จะมาเที่ยวกันนะผมรู้ยันไอ้ป่ะ
เทม เทมมาทางนี้ เดี๋ยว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 ผิดผิด เฮ้ย เทม เทมกลัวเปล่าเทมกลัวเปล่าเทมกลัวไหม
ไม่ไม่ไม่มันลง
ฮะมันนอนน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระดับนี้หน่อยนะ
เทมน่ากลัวไหม เทมอะไรเสือดาวแต่เทม
เสือมันมีอีกแล้วอ่ะ
น่ากลัว เสือดาวเตะ เทมดูนี่ เทมมาดูนี่ จ้ะ
เอ๊ะแม่เสือตัวนึง
เทมเสือดาว เทม
กวาง
ถ่ายแล้ว
กวางอีกแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับพี่
นั่งก็นั่ง
น้องเที่ยวมา
มาไทยมาไทยกวางเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวยืนยืนตรงตรงยืน
ฟังแม่ สัตว์มามา
นาริน
หาสัตว์
นารินยืนยืน
ปีนไปยังลูก ปีนไปยังครับ
มานั่ง
นั่ง
ป๊อป หันนะพี่เราตาพ้นหันหน้ามาพี่
กวาง
โอเค ว่า
ตรงนี้
เอาหางมาใส่ว่า
ตาย
นั่งตรงไหน
เอาไปยืน